สวัสดีครับทุกคน บูลเทอร์เรียนั้นขึ้นชื่อเรื่องความเป็นมิตร ขี้เล่นและก็รักเด็ก พวกมันเป็นสุนัขฉลาดและก็ฝึกฝนได้ง่ายครับ หากได้รับการฝึกฝนและก็เข้าสังคมอย่างเหมาะสม บูลเทอร์เรียจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่าทึ่งสำหรับครอบครัวอย่างแน่นอนครับ แล้ววันนี้เราจะไปพบกับ 10 ข้อดีของสุนัขพันธุ์นี้กัน จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. รักเด็ก บูลเทอร์เรียมีชื่อเสียงด้านความอดทนและก็อ่อนโยนกับเด็กครับ พวกมันชอบเล่นและก็ใช้เวลากับเด็ก อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องดูแลเด็กและก็สุนัขอยู่เสมอครับ เช่นเดียวกับสุนัขพันธุ์อื่น 2. ขี้เล่น บูลเทอร์เรียเป็นสุนัขที่ร่าเริงและก็ขี้เล่น พวกมันชอบเล่นเกมแล้วก็วิ่งเล่นครับ พวกมันยังชอบการเอาใจใส่และก็ความสนใจจากเจ้าของด้วย 3. ฉลาด บูลเทอร์เรียเป็นสุนัขฉลาดและก็ฝึกฝนได้ง่ายครับ พวกมันเรียนรู้คำสั่งและก็กลเม็ดต่างๆได้ การฝึกอบรมและก็เข้าสังคมตั้งแต่อายุยังน้อย จะช่วยให้พวกเขานั้นเติบโตเป็นสุนัขที่เชื่อฟังและก็มีมารยาทครับ 4. รักความสะอาด บูลเทอร์เรียเป็นสุนัขที่ค่อนข้างรักความสะอาด พวกมันดูแลตัวเองได้ดี การแปรงขนเป็นประจำจะช่วยให้ขนของพวกมันนั้นมีสุขภาพดี 5. ปรับตัวเก่ง บูลเทอร์เรียสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี พวกมันสามารถอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือว่าบ้านที่มีขนาดใหญ่ได้ 6. กระตือรือร้น บูลเทอร์เรียเป็นสุนัขที่กระตือรือร้นและก็ชอบออกกำลังกายครับ พวกมันต้องการการเดินเล่น การวิ่งเล่น และก็การเล่นเป็นประจำ การออกกำลังกายอย่างเพียงพอ จะช่วยให้พวกเขานั้นมีสุขภาพที่ดีและก็มีความสุขครับ 7. ซื่อสัตย์ บูลเทอร์เรียเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์และก็ภักดีต่อเจ้าของ พวกมันจะสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นกับครอบครัว และชอบอยู่ใกล้ๆกับคนที่พวกมันนั้นรักครับ 8. กล้าหาญ บูลเทอร์เรียเป็นสุนัขที่กล้าหาญและสามารถปกป้องเจ้าของและก็ครอบครัวของพวกมัน พวกมันจะเห่าเตือนหากพวกมันนั้นรู้สึกว่ามีภัยคุกคามเข้ามาครับ 9. เงียบสงบ บูลเทอร์เรียเป็นสุนัขที่ค่อนข้างเงียบสงบครับ พวกมันจะเห่าเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้น 10. อายุยืนยาว บูลเทอร์เรียมีอายุขัยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 10-14 ปีเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าบูลเทอร์เรียนั้นไม่ใช่สุนัขสำหรับทุกคน พวกมันต้องการเจ้าของที่มั่นใจ มีประสบการณ์ในการเลี้ยงมาบ้าง และสามารถฝึกฝนพวกเขานั้นได้อย่างเหมาะสมครับ บูลเทอร์เรียนั้นไม่เหมาะกับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กเกินไป หรือผู้ที่ไม่มีเวลาพาเขานั้นไปออกกำลังกาย และก็ฝึกฝนครับ ก่อนตัดสินใจเลี้ยงบูลเทอร์เรียนั้นควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสายพันธุ์นี้ให้ละเอียดด้วย และถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ